เมื่อคืนนี้ Facebook ก็เกิดปัญหานะครับ หลายกลุ่มใช้งานเนี่ยคือหายไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีผลกระทบกับหลายบัญชีเลยนะครับ โดยเฉพาะบัญชีของผู้ดูแล เพราะว่าในช่วงที่กลุ่มหายไปแล้วกลับมาอีกรอบ บัญชีหลายบัญชีนะครับถูกให้ล็อกเอาท์ออกนะครับ เราก็ต้องล็อกอินเข้ามาใหม่ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นช่องโหว่ให้คนที่ไม่หวังดีหลายคนนะครับแสวงหาผลประโยชน์ตรงนี้ หรือว่าอาจจะเข้ามาแฮ็กบัญชีของเรา คลิปนี้ผมเลยจะมาสอนวิธีการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นนะครับ เพื่อที่จะได้เพิ่มความปลอดภัยให้กับบัญชีของเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่ได้เปิดการยืนยันตัวตนแบบนี้ สามารถทำตามวิธีต่อไปนี้ได้เลยครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Facebook จากนั้นไปที่หน้าเมนูด้านล่างนะครับ ขวาล่างนะ ปัดลงไปนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นนะครับ แตะไปที่ศูนย์บัญชี จากนั้นนะครับไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น จากนั้นก็ให้เลือกบัญชีนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นบัญชี Instagram นะครับ เพราะว่า Facebook ของผมยืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวิธีการต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราเลือกวิธีที่เราต้องการจะรับการแจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากแอปเสริมนะครับ หรือว่า SMS หรือว่า WhatsApp ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น SMS แล้วกันนะแตะถัดไปได้เลย เขาก็จะส่งตัวเลขรหัสนะครับ6ตัวไปยังหมายเลขที่เราลงทะเบียนไว้กับตัวบัญชีของเรานะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกรหัสได้เลยครับ เมื่อกรอกรหัสเสร็จแล้วก็แตะถัดไปได้เลยครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับเขาก็จะแสดงแบบชัดเจนเลยนะครับว่าการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นเปิดอยู่นะครับ แตะเรียบร้อย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นนะครับ เราสามารถเพิ่มวิธีการสำรองในการยืนยันตัวตนของเราได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เพิ่มความปลอดภัยของบัญชีของเรา ก็แตะเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะมีตัวเลือกการยืนยันตัวตนให้นะครับผ่านแอปต่างๆคำแนะนำตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ ตรงนี้ง่ายมากๆ เมื่อเราทำการเปิดการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นครบทุกวิธีแล้วนะครับ มันจะช่วยให้บัญชีของเราเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น ยกตัวอย่างนะครับ เวลาที่เราไปล็อกอิน Facebook ในเครื่องใหม่นะครับเขาก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังอีกเครื่องหนึ่งหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆรอบตัวนะครับที่เป็นบัญชีของเราว่ามีการเข้าสู่ระบบบัญชีของคุณนะครับ บัญชีนี้ใช่บัญชีของคุณไหมเพียงแค่เรากดใช่แค่นี้นะครับเราก็จะสามารถเข้าบัญชีได้แบบง่ายแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยครับ นี่ก็เป็นวิธีการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปทำตามนี้ได้เลยนะครับเสียเวลาแป๊บเดียวแต่ว่าเพิ่มความปลอดภัยให้บัญชีของเราได้อย่างมากเลยนะครับอย่าลืมไปทำตามกันนะ